ศุกร์เสาร์อาทิตย์
คนเยอะดีฮะ
เห็นนะแต่ว่ามีตำรวจมาไล่อยู่นะ มาจับ
เอ้าจับทำไมอ่ะ
เด็กแว้นมันเยอะพวกเด็กแว้นพวกเวฟ
อ๋อแข่งรถกันเหรอ
ประมาณนั้นมันมั่วสุม
อืม
ตำรวจแม่งเอารถมายกเราก็ต้องระวังเหมือนกัน
โอ้เซ็งเลย
เดี๋ยววันหลังเรามาหานั่งดีกว่า
เอออันนี้ได้แต่ว่าเขาบอกสาวเยอะนะ
เหรอ
ตอนเย็นๆสาวมานั่งกันเต็มเลยมานั่งกินเบียร์กัน
เดี๋ยวต้องเอากระบะมาเอาที่มันปลอดภัย
โอ้มันก็ไม่ได้ feel อ่ะ
สวยนะแต่มันกันดารไปหน่อยมันไกล
อืม
ถ้าอ่างซับดูมันใกล้ใช่ไหมมันใกล้ความเจริญเนาะ
ใช่
ของกินน่าจะมีอยู่
หมี คนละ500-600ก็พอแล้วไป นำไป
เราก็จะเดินทางกลับกันนะครับ หลังจากที่ถ่ายรีวิวรถ จานใหญ่เสร็จแล้วเนาะ จาก EP ที่แล้ว รีวิวว่ายังน่าใช้ไหม Z800 ถ้าจะออกปีนี้ สำหรับคนที่ออกต้องใช้ทักษะอะไรยังไงเนาะจานใหญ่ก็บอกหมดแล้วทั้งข้อเสียแบบจุกๆข้อเสียอะไรบ้างยังไง เตรียมตัวยังไงก่อนจะออกเจออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โหมีคนมานั่งด้วย แวบ นี่เอาขาลงส่งสัญญาณอะไร นั่นไง ว้าว อ้าวถึงจะหันมาครับจานใหญ่ <laughs> นี่แหละครับวิถีไบเกอร์พอเป็นสีสัน ต่อจากนี้ไปเราก็จะ ขับเข้าหมู่บ้าน แต่หมู่บ้านแถวนี้ส่วนมากจะมีแต่ต้นไม้นะครับเท่าที่ดู ธรรมชาติสุดๆเนี่ยเริ่มจากสันเขื่อนไปนะครับ เห็นจานใหญ่บอกว่าทางที่เราจะไปจะแบบ มีภูเขาตลอดทางเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ไปซิ่งไป หิวใจสุดๆวันหยุดถ้าได้มาแบบนี้ทุกอาทิตย์คงจะดี แต่มันก็ไม่ค่อยว่างครับเพราะว่า ผมกับจานใหญ่อยู่คนละกะกันเนาะทำงาน ถ้ามาแบบนี้คนหนึ่งต้องลาครับ แต่ว่าจานใหญ่บอกมีแผนจะย้ายกะอยู่ ย้ายมันอยู่ด้วยกัน จะได้มีเวลาไปทริปกัน เพราะทำงานมาเหนื่อยทั้งอาทิตย์แล้วก็อยากมาขับรถเล่นอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้าขับมันก็ต้องขับกับแบบคนที่ คุยกันรู้เรื่องแบบคุยกันถูกใจด้วยนะ ก็จะมีเจ้าอาร์ม คันหนึ่ง โอ้โหดูทางก็รู้แล้วครับธรรมชาติสุดๆแวบ โอ้โหผิวไหวอีกแล้ว โอ้คนมองตลอดเลยนะครับ รถจานใหญ่ขับไปบ้านหลังไหนนี่เขามองตลอดเลยนะถ้ามีคนอยู่ นี่โอ้โหหมู่บ้านแถวนี้ น่าอยู่มากเลยนะครับส่วนตัวนะ ถนนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่วิวภูเขานี่แบบ โอ้โหไม่แพ้เขาใหญ่นะไม่แพ้วังน้ำเขียวนะ เนี่ย น่ามาซื้อที่สร้างบ้านพักตากอากาศได้นะครับเนี่ย มีเขาประกาศขายอยู่ ป้ายประกาศขายก็มีนะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจ สิ่งแล้วจานใหญ่ ไป แซงเวฟด้วย ไม่ใช่สกูปี้
Oh my god.
โอ้วิวสวยจริงๆนะครับทุกคน บังเอิญมาหรือยังไงไม่รู้จานใหญ่บอกว่ากลับทางนี้ นี่มองกันเป็นแถว เสียงรถหรือเสียงเรือหางยาว เนี่ยครับบ้านมีแต่หลังสวยๆด้วยนะ แล้วก็อยู่แบบใกล้ๆภูเขาเลย ตอนเช้าๆหมอกคงจะแบบสวยอะครับ ก็จะมีหลุมมีบ่อบ้างนะครับเพราะว่าถนนน่าจะทำนานแล้ว น่าจะทำพร้อมๆหมู่บ้าน โอ้โหแต่ไม่ค่อยมีแดดนะครับตอนนี้ เหมือนฝนจะตก แต่สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ครับ สวยจริงๆ เข้าโค้งอีกแล้ว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา เหมือนเข้ามารบกวนชาวบ้านยังไงไม่รู้นะครับตอนนี้ ใน บ้านมีแต่หลังสวยๆนะครับ นี่จานใหญ่ส่งสัญญาณถ่ายยังถ่ายยังถ่ายแล้ว อยากให้ถ่ายวิวนะครับ แต่มันสวยจริงๆนะ เนี่ย โอ้โหภูเขาอีกละ แต่ถ้าทางแบบนี้เหมาะที่จะเอารถ CC เล็กๆมาขับนะครับแบบคือเราขับชมวิวไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าบิ๊กไบค์มาถ้ามาขับขนาดนี้น่าจะฮีทนะครับน่าจะความร้อนขึ้น ยิ่ง R1 ผมนี่โหร้อนยันไข่เลย โอ้โหส่วนมากแถวนี้เขาจะปลูกอ้อยกันนะครับ สังเกตดูมีแต่ป่าอ้อยสองข้างทาง300ผมกำลังพอดีโอ้โหวิวภูเขาช็อตนี้ อยากจอดถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะครับ นี่ซิงในป่าไม่มีใครว่านะครับ ยาวไปยาวไป โอ้เสียงยังเล้าเหมือนเดิม แต่แรงปลายไม่ได้นะครับ Z800 พี่ใหญ่ ช่างบอกไปอุดบีบกำลังขึ้นนิดนึง แต่เสียงเพราะมากครับ สำหรับผมนะ ลั่นจัด ไปมองอีกแล้ว ภูเขาอีกแล้วโอ้โห มีตังค์เดี๋ยวมาซื้อไว้ครับ บ้านพักตากอากาศนี่ น่าจะมีงานสีดำนะครับวัดนี้ ขายอะไรเนาะซาเล้ง ดูครับทุกคนธรรมชาติมากเลยนะ บ้านแต่ละหลังจะมีต้นไม้ตลอดเลย นี่มีรถ ขายกับข้าวด้วย โอ้ฟิลบ้านนอกเลยครับคิดถึงบ้านเลยทีนี้ บ้านผมก็ประมาณนี้นะ มีแต่ภูเขาแบบนี้นะครับ โอ้โห ถนนหนทางต้องขับแบบระวังครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกด้วยเราไม่รู้ว่าจะมีหลุมตรงไหน เทโค้งมาเจอหลุมนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย แวบๆจะถึงถนนใหญ่ละ อาจารย์ใหญ่บอกถึงถนนใหญ่แยกกันนี่โอ้ขนาดขึ้นถนนใหญ่ยังเจอภูเขาอยู่ครับทุกคนนี่ ยังสวยอยู่เลย แถวนี้มีแต่ต้นไม้ภูเขาเต็มไปหมดเลยครับ ดีแล้วที่เอาZ300มาเส้นนี้นะ ถ้าคันใหญ่ๆน่าจะไปเส้นหลักน่าจะดีกว่านะครับต้องใช้ความเร็วหน่อย เนี่ยเข้าโค้งมาก็มาเจอภูเขาอีกแล้วครับ เด็กๆกำลังเลิกเรียนพอดีเลย นี่มีมองด้วย จานใหญ่จะรีบหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องไปเข้ากะดึก ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3กว่าแล้วนะครับ เข้างาน ประมาณ 5:30 นะ จานใหญ่ต้องไปรูดบัตรก่อน แต่ผมหยุดนะครับผมไม่รีบ วันเกิด ลูกสาวว่างั้นก็เลยลา ลูกสาวลูกชายไม่รู้เห็นบอกว่าวันเกิดลูก ก็เลยพามาทำรถแล้วก็ยาวมาเลยครับมาขับรถเล่นกัน แต่บ่นว่าอยากเจอ ZX10 แต่ ZX10 ไม่ว่างครับ โอ้โหเจอภูเขาอีกแล้วทุกคนเอ้ยผมเป็นอะไรกับภูเขาวะเนี่ย สงสัยอยากปีนเขา ต้องทักษะล้วนๆนะครับ Z800 ABS ไม่มี Traction ไม่มีแต่พี่ใหญ่ขับคล่องมากเลย น่าจะ ด้วยเป็นรถที่เป็นรถตัวเองด้วยแล้วก็ขับบ่อยด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นโค้งประมาณนี้สบายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นโค้งแบบเราจอดเราต้องแบบ ขับแบบวงเลี้ยวแคบๆเนี่ยลำบากนะแกบอก นี่เทแบบนี้ชิวๆครับ โอ้โหเจอทางตรงไม่ได้เลยครับซัดอย่างเดียว แต่เราก็จะชมวิว อี เหมือนจะ ถนนเปียกๆแล้วนะครับ เรียบร้อย ชุ่มฉ่ำตามเคยทริปนี้ นี่พี่ใหญ่ก็ยังเทโค้งเหมือนเดิมครับเชื่อมั่นในยาง แต่ของผมมันเป็นยางสลิกนะครับ สลิกอัตโนมัติ คือดอกยางหมด โอ้โห ตกอีกแล้ว แง่นคลิปนี้ก็อาจจะจบ เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าแบตกล้องผมก็หมด ไว้เจอกันนะครับทริปถัดไปก็นัดกันไปจะไป ทับลานกัน จารย์ใหญ่ชวนไปทับลาน ผมก็ยังไม่เคยไป แต่เท่าที่ดูมา สวยอยู่นะครับ เท่าที่ไป search ดู โอ้ฝนตกหนัก ก็จะแยกย้ายกันนะครับกลับบ้านบ๊ายบาย